คลิปมันๆ คลิปแรกเป็นของแมวตัวหนึ่งที่ไม่อยากรอเจ้าของมาให้อาหารมัน ก็เลยหาวิธีที่จะทำให้เครื่องให้อาหารเนี่ยทำงานเอง The first viral clip of the day is of a cat that doesn't want to wait for its owner to feed it, but wants to break open its feeder and eat right now. โอ้โห มันกระแทกแรงสุดๆเลย Man, it's ramming that thing pretty dang hard. สงสัยท่าจะหิวมาก It must be starving. อดัมประหลาดใจมากที่ชนแรงขนาดนั้นแต่เครื่องไม่แตกเลย I'm surprised he didn't break it open. คลิปมันๆ คลิปต่อไปแสดงให้เราเห็นว่าแค่ฉีกกระดาษก็ทำให้เด็กขำได้ The next clip shows us a baby that finds ripping paper to be hilarious. เสียงหัวเราะของเด็กคนนี้ก็เปรียบเสมือนโรคติดต่อ เพราะว่าพอได้ยินเสียงก็ฮาไปกับมันด้วย This baby's laugh is contagious. As soon as I hear the baby's laugh, I start giggling along. เรามาดูภาพช้ากันดีกว่า We've got to listen to this in slow-mo. อดัมไม่เคยรู้มาก่อนว่าการฉีกกระดาษเนี่ยจะสนุกได้ขนาดนี้ I never knew that ripping paper could be so much fun. <laughs>
คำถามข้อต่อไปนะคะอาจารย์อดัมคะเวลาคุณผู้ชมถามคำถามมาเนี่ยสู้ชิงมักจะชอบโยงเข้าหาอาจารย์อดัมด้วยเลยค่ะ
หมดเวลาแล้วสำหรับ
อย่างเช่นคำถามข้อนี้นะคะ ที่บอกว่าคนขี้งกภาษาอังกฤษว่ายังไง
อันนี้เหมาะมากกับอดัมเพราะว่า I am very greedy พูดเล่นนะครับ
<laughs>
ไม่ได้ greedy เป็นคนที่ใจกว้างนะครับ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ I'm very
ฉันว่าแล้วเชียว
generous generous.
เพราะฉะนั้นใช้คำว่า
<laughs>
greedy แทนคำว่าขี้งก